สวัสดีค่ะทุกคนกยจาก Sora Reader นะคะ วันนี้เราจะแนะนำและรีวิวหนังสือเล่มหนึ่งค่ะ ซึ่งเราเพิ่งอ่านจบเมื่อคืนนี้เลย เล่มนี้เลยค่ะ กระจอกอย่างแกยังไงก็แพ้จอมมารค่ะ เล่มที่หนึ่งนะคะ คือทุกคนมันเป็น ไลท์โนเวล ที่สนุกมาก เป็นเรื่องราวของฟรัมนะคะ เด็กสาวที่ status ของตัวเองเป็นศูนย์ ทักษะไม่ว่าจะเป็นทักษะต่างๆ การใช้เวทมนต์กำลังกล้ามเนื้อ การทักษะการต่อสู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นศูนย์หมดเลย แล้วฟรัมก็ถูกเทพเจ้าเลือกให้เข้าไปร่วมกลุ่มกับยอดวีรชนทั้งหลายที่จะเดินทางไปปราบจอมมาร ซึ่งฟรัมที่ status ต่างๆเป็นศูนย์เนี่ยค่ะ อยู่ในตี้นี้ก็ไม่ได้มีบทบาทอะไรเลยค่ะ คล้ายๆจะเป็นตัวถ่วง คนที่อยู่ในตี้นี้ก็ก็จะมีหนึ่งคนนะคะที่เห็นว่าฟรัมไม่มีประโยชน์ เป็นตัวถ่วงของตี้ปราบมารเนี่ยนะ ก็เลยเอาฟรัมไปขายเป็นทาส ทีนี้คนที่รับซื้อทาสไปสุดท้ายมามาเจอว่าฟรัมมี status เป็นศูนย์ ก็เลยเอาไปขายอะไรก็ไม่ได้ ก็เลยเอาฟรัมไปเล่นทรมานนะคะ โดยการเอาไปขังรวมกับกลุ่มคนที่เป็นทาสที่ไม่มีประโยชน์ที่ใช้ประโยชน์ไม่ได้ คือเอาไปทรมานเล่นนะคะ แล้วในที่นั้นเองฟรัมก็เจอกับมิลคิดซึ่งเป็นทาสที่มีแผลบนใบหน้าจากการถูกทารุณกรรมนะคะพ่อค้าทาสคนนั้นทรมานทาสที่ไม่มีประโยชน์เหล่านี้ด้วยการปล่อย monster ให้มาฆ่าในคุก แล้วก็ให้เหล่าทาสเหล่านี้กระเสือกกระสนเอาชีวิตรอด พร้อมกับอาวุธต้องสาปชนิดหนึ่งให้ต่อสู้กับ monster นะคะ ทาสคนอื่นๆก็หยิบอาวุธจับสู้บ้างแล้วก็ตายไป จนมาถึงตาของฟรัม ฟรัมยังไม่อยากตายจึงต่อสู้นะคะ ถึงแม้ว่า status ตัวเองจะเป็นศูนย์แต่ก็จำเป็นต้องต่อสู้เพื่อที่จะให้รอดชีวิต ในตอนนั้นเองค่ะที่ฟรัมได้พบว่าพลังของตัวเองที่คิดว่ามันไม่มีประโยชน์ มันใช้ประโยชน์อย่างนี้นี่เอง ก็คือพลังของฟรัมเนี่ยเป็นพลังในการพลิกกลับ หมายความว่าจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อหยิบจับอุปกรณ์เวทมนต์ เป็นการเปลี่ยนเอาพลังเวทมนต์ของอุปกรณ์มาเพิ่มให้ตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะ คืออุปกรณ์เวทมนต์เวลาคนปกติใช้มันจะลดค่า status ของคนใช้ แต่ว่าฟรัมซึ่งมีพลังเป็นพลิกกลับเนี่ยค่ะ เวลาหยิบจับอุปกรณ์เวทมนต์เหล่านี้แทนที่จะลด status ตัวเอง แต่มันกลับไปเพิ่ม status จากศูนย์ก็จะเพิ่มเป็นค่าต่างๆตามระดับของอุปกรณ์นั้นนะคะ ก็ทำให้ค้นพบวิธีใช้พลังของตัวเอง แล้วก็ฆ่า monster ฆ่าพ่อค้าทาส แล้วก็ช่วยมิลคิดออกมา ถึงแม้ว่าฟรัมกับมิลคิดจะเป็นอิสระจากพ่อค้าทาสแล้ว แต่ตราของทาสก็ยังติดตัวทั้งสองคนไปอยู่นะคะ ก็ทำให้คนในเมืองดูถูกเหยียดหยามทาสเนาะไม่ได้ให้โอกาส ฟรัมก็เลยจำเป็นที่จะต้องหาเงินด้วยการเป็นนักผจญภัย เรื่องราวต่อจากนี้ก็จะเป็นการผจญภัยของฟรัมผู้ที่เป็นนักผจญภัยที่ถูกผู้คนดูถูกเหยียดหยามกับมิลคิดซึ่งมีแนวคิดของทาสฝังหัวอยู่ ซึ่งก็ไม่เชิงผจญภัยอ่ะจะออกเป็นแบบก็จะออกแนวเอาชีวิตรอดในเมืองที่มีแต่คนดูถูกเหยียดหยาม แล้วก็คอยกลั่นแกล้งเพื่อให้สองคนนี้ไปตายอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งสนุกมาก ย้ำอีกครั้งว่าสนุกมากนะเออ ความรู้สึกหลังอ่านเล่มนี้นะคะ คือคือตอนที่เราซื้อมาเราคิดว่ามันจะเป็น ไลท์โนเวล เบาๆนะ แต่พอเราอ่าน เฮ้ยมันไม่เบาเว้ย เนื้อหาในเรื่องคือ dark มาก หนักหนาสาหัสมากนะ ถ้าเราคิดว่าเหตุการณ์ที่เด็กสองคนนี้เจอคือ มันคือทำไมมันถึงแบบ หืมสิ่งที่อันตรายกว่าสัตว์ประหลาดทั้งหลาย ก็คือคนน่ะยิ่งมีพลังมีอำนาจมาก ก็ยิ่งมีความชั่วร้ายมาก แล้วไอ้ความแบบดูถูกเหยียดหยามต่างๆในเรื่องคือมันรุนแรงมาก คือเออถ้าคือถ้าเป็นยุคนี้คือไม่ได้ คือเมืองนี้เต็มไปด้วยความหดหู่สิ้นหวังมากๆสำหรับคนสองคนนี้นะคะ แต่มันก็สนุกนะ คือเขาไม่ได้เขียนให้เรื่องมันดำดิ่งขนาดนั้น มันก็ยังมีช่วงพัก เรายังเห็นแสงสว่างบางอย่างในตัวของเด็กสองคนนี้ซึ่งจะทำให้เราคอยลุ้นเอาใจช่วยฟรัมกับมิลคิดไปจนจบเรื่องนะคะ ฉากความสนุกตื่นเต้นนี่คือดีนะดีมากเลยนะ บทของตัวละครทั้งความคิดการกระทำบางอย่าง เราว่าสมเหตุสมผลมาก มากเกินกว่าจะเป็นไลท์โนเวลเลยอะตัวฟรัมเอง ตัวนางเอกของเราเองก็ไม่ได้ไม่ได้เก่งเวอร์จนรู้สึกเหมือนโกงคนอื่นขนาดนั้นนะคะ เขาก็ค่อยๆสั่งสมประสบการณ์ อุปสรรคต่างๆที่เข้ามาหาตัวฟรัมเองคือยาก <laughs> เหมือนมันพลิกกลับพลิกกลับไปมาได้ตลอด คือคิดว่ามันจะจบไปละ แต่มันก็ยังไม่จบอะไรประมาณนี้ เออ เรื่องราวระหว่างฟรัมกับมิลคิดสองคนนี้ก็น่ารัก น่ารักมากนะคะ แทรกความน่ารักกุ๊กกิ๊กของสองคนนี้ไว้ตลอดทั้งเรื่องเลยนะคะ เหมือนแบบให้ให้มาชุบชูจิตใจของเราจากการที่แบบผู้เขียนทำร้ายตัวละครของเรา แล้วไอ้ฉากกุ๊กกิ๊ก yuri ของของฟรัมกับมิลคิดเนี่ยค่ะ ไม่ได้รู้สึกว่ามันเยอะจนเกินไป จนเหมือนยัดเยียดอะไรอย่างเงี้ย อืม จนรู้สึกอยากอ่านเล่มต่อไปเร็วๆเลยอะรู้สึกจะอวยเยอะเป็นพิเศษ จุดอ่อนมีไหม ก็มีแหละค่ะ เราว่าก็น่าจะเป็นความ สิบแปด บวกนั่นแหละ แต่ไม่ใช่ สิบแปด บวกในเชิงชู้สาวนะคะ แต่เป็นฉากความเจ็บปวดทรมาน การทำร้ายร่างกาย ฉากการฆ่าต่างๆ เออ เหล่านี้ค่อนข้างรุนแรงไปหน่อยนะคะ อืม ก็เป็นอีกเรื่องที่แนะนำสำหรับคนที่อยากอ่าน yuri แฟนซี yuri แฟนซีผจญภัย และมีความเข้มข้นของตัวละครกับเนื้อเรื่อง เล่มนี้เป็นอีกเล่มหนึ่งที่อยากแนะนำนะคะ ก็ใครอ่านเล่มนี้แล้วรู้สึกยังไงก็มาพูดคุยกันได้นะ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาจนจบคลิปนะคะ แล้วก็ใครชอบคลิปแบบนี้ก็กดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ